อืม จิมอร่อยจิมอร่อยงำงำงำ
ตอนที่ 2 ชีวิตที่เลือกบทได้ ธุรกิจแรก ยินดีต้อนรับสู่ร้านผ้าไหมพอชินวัตรครับ เรามีผ้าไหมคุณภาพดีทุกเฉดสีให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นชุดสไตล์ไหน ร้านเราเนรมิตให้ได้ทุกอย่างเลยครับ
คุณพี่พูดกับใครเหรอคะ
<coughs> ซ้อมไว้ก่อนนะน้องอ้อ ไหนๆนี่ก็เป็นธุรกิจแรกของเรา เผื่อวันไหนมีลูกค้ามากๆขึ้นมา จะได้ขายคล่องๆไง
ว่าแต่เปิดร้านมาก็2 อาทิตย์แล้วนะ ยังแทบขายไม่ได้เลยนะคะ ฮ่า
นั่นสิ พี่คิดว่าถึงเวลาแล้วละที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง พี่ว่าเราเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นกันเถอะน้องอ้อ
ใจเย็นๆก่อนสิคะพี่ ถ้าทำไปได้แค่ไม่ถึงปีแล้วเลิกเนี่ย คงโดนนินทาแน่ว่าท้อถอยเอาง่ายๆไม่อดทนนะคะ
น้องอ้อ ถ้าเราเห็นอยู่แล้วว่าจะแพ้ เราจะสู้ไปทำไม ทำถึงขนาดนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่ายังไงเราก็เสีย ใครจะว่าเรายังไงก็ว่าไปเถอะ เขาเป็นแค่คนอื่น เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง พี่ว่าเรื่องนี้เวลาจะพิสูจน์ให้เห็นเอง
แล้วพี่จะเปลี่ยนไปทำอะไรเหรอคะ
พี่ต้องเลือกทางของตัวเองใหม่ รับเหมาก่อสร้างดีไหม
อุ๊ยเราไม่มีทุนขนาดนั้นนะคะ
เปิดปั๊มน้ำมันล่ะ
ราคาน้ำมันผันผวนขนาดนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
งั้นประสบการณ์จากคุณพ่อดีกว่าขายกาแฟล่ะ
คุณพี่ชงกาแฟไม่อร่อยแล้วใครจะกินล่ะ
ทำไร่
จะหาที่ดินจากไหนล่ะคะ
อ๋อ น้องอ้อ เราลองทำโรงหนังกันไหม พี่เคยมีประสบการณ์ช่วยพ่อทำมาก่อน เดี๋ยวนี้คนเลิกดูงิ้วดูลิเกกันแล้ว ดูหนังภาพเคลื่อนไหวสนุกกว่า พอดีกับที่เชียงใหม่ยังไม่มีโรงหนังเลยถ้าเราทำเราก็จะเป็นเจ้าแรก
แต่หนังแต่ละเรื่องไม่ใช่ถูกๆเราจะเอาเงินจากไหนมาล่ะคะไหนจะที่ทางจัดฉายแล้วคนดูจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะคะพี่
เรื่องทุนเดี๋ยวพี่จะเอารถเบนซ์ไปจำนำ ส่วนที่ไม่พอ ก็จะใช้เงินเก็บ200,000ที่มีอยู่งานนี้ต้องทุ่มสุดตัว ส่วนเรื่องที่ทางพี่จะลองถามญาติญาติ ยังไงพี่ก็จะเอาแน่ละ
ถ้าพี่ตัดสินใจจะทำอะไรน้องคงห้ามไม่ได้แต่ก็เพราะอย่างนี้ละมั้งคะอ้อถึงได้รักพี่ไง <laughs>
ขอบคุณน้องอ้อพี่จะพยายามที่สุดเพื่ออนาคตของเราสองคน
ตาดูดาวเท้าติดดินทุกอย่างเป็นจริง
ผมอยากจะซื้อหนังไปฉายสักเรื่อง
อ๋อเชิญเลยครับ เรามีหนังดังฟอร์มยักษ์มากมายให้ท่านเลือกครับ อย่างเรื่องนี้ Star Wars มหาสงครามอวกาศ นี่หนังฟอร์มยักษ์แห่งปีเลยนะครับ
ผมว่ายังไม่ใช่ ราคาแพงไปหนังยาวไป ยังไม่เหมาะที่จะลงทุน
เรื่องนี้แหละครับหนังที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยซุปเปอร์แมน
โรงใหญ่ๆฉายทั้งนั้น คู่แข่งเยอะไป
หมอผีเอ็กซ์ซอร์ซิส แนวตื่นเต้นสยองขวัญ คนไทยชอบนักแหละครับ
ยังไม่เอาอ่ะเดี๋ยวคนดูและเด็กๆฝันร้ายกันพอดี
ถ้าชอบหนังแอคชั่นต้องนี่เลยหนังบรูซลีไอ้หนุ่มซินตึง
มันก็โหดไปฆ่ากันสักค่อนเรื่อง
หรืออยากได้หนังไทย มีเพียบเลยละครับ อินทรีแดง ธิดาพญายม ผีหัวขาดจริงๆหนังฝรั่งที่เข้าท่าก็มีนะครับ The Shining โรงแรมผีนรก การ์ตูนแบบป๊อปอายกะลาสีจอมพลังก็ยังมีนะขายเด็กๆได้แน่นอนครับ
ผมสนใจเรื่องนี้บ้านทรายทอง
ทำไมเลือกเรื่องนี้ล่ะครับ นี่ดาราใหม่นะ หนังไทยด้วย ประสบการณ์ผมอะเห็นแนวนี้ไปไม่รอดทุกรายครับ จะเจ๊งเอาเชื่อเถอะ ไม่น่าจะขายได้หรอก
เอาเรื่องนี้แหละ ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้จะต้องถูกใจคนเชียงใหม่แน่ๆ
พี่แน่ใจเหรอ เจ๊งขึ้นมาผมไม่รู้เรื่องด้วยนะพี่ ผมเตือนแล้วนะ
โอ้หนังเพิ่งเข้าวันนี้บ้านทรายทอง
แม่อุ้ยเจ้า หันหนังใหม่แล้วกา ที่ห้องหนังโปเลียงทักษิณหั่นน่ะ โอ้ยไผจะไปเสี่ยงเงินพอดาราหน้าใหม่ เป็นคนใดไผก็บ่ฮู้จัก เออแต่ที่จะเอาหนังมิตรเพชรลามาฉายเนาะแม่อุ้ยเนาะโอ้ยเศรษฐีเง่าเงาหากินจะอีบ่ป้นน่ะเห็นที่ต้องเจ๊งสักวัน เออได้ยินว่าเปิ้นจำนำรถจำนำบ้านเอามาลงทุนตัวนะเจ้า เออทีนี้ล่ะเราจะได้หันคนรวยเป็นคนตุกคนจน รถก็หายบ้านก็หาย ดีบ่ดีเมียจะหายไปต้วยหนากะ <laughs>
คุณคะจะไหวเหรอ คนแทบไม่เข้ามาดูเลยอะ ทำไมคุณถึงเลือกเรื่องนี้มาฉายล่ะ ทำไมถึงไม่เลือกเรื่องที่คนอื่นแนะนำล่ะคะ
แล้วคุณได้ดูหนังหรือยังล่ะ
ดูแล้วค่ะ
ชอบไหมล่ะ
แหมชอบสิคะ สนุกออกอย่างเนี้ย ยิ่งตอนที่หญิงเล็กแกล้งพจมานนะคะ น้องเห็นคนดูคล้อยตามแบบเอาจริงเอาจังเลยทีเดียว
อืม ถ้าคุณว่าสนุก ผมก็ว่ามันสนุก เราก็ต้องมั่นใจในสายตาของคนดูว่าเขาจะสนุกด้วยเหมือนกัน ที่สำคัญนางเอกเรื่องนี้ชื่อเหมือนคุณด้วย
เนี่ยตั๋ว ดูบ้านทรายทองแล้วยัง ฮะ ยังเลยหนังไอ้ยังอ่ะใครแสดงกะ ดาราหน้าใหม่หน้ากะแต่น่าฮักเนาะแถมยังแสดงดีดีนะ ซ้ำตอนอันที่เปิ่นให้นะอู้ยใจจะขาดเชียวเนอะต้องลองไปพอเองเนอะถึงจะฮู้ โอ้ แม่เจ้าประคุณพจมาน เป็นน้ำอดน้ำทนออกเหียยังอัน โดนแกล้งเต่าใดก็บ่สู้นี่ถ้าเป็นเฮานะตึงยิงแม่ยิงใหญ่ยิงเล็กไอ้ยังมูนั่นไม่จะตบล่างน้ำให้เค็ดไปหมื่นละ <laughs> เนี่ยตัวดูแล้วยังหนังเรื่องบ้านทรายทองอ่ะ ฮะไอ้อย่างกัน วันนี้ได้ยินคนอู้กันเป็นรอบที่3แล้วนะสงสัยต้องไปพอพ่องละ เฮ้ยตายละเชยขนาดเนอะขจายไปดูอย่าเดียวนี่เลยเนอะ
อ้อคุณรู้ไหม ชีวิตคนเราก็เหมือนกับบทละคร มีอุปสรรค ผิดหวัง สมหวัง มีผิดพลาด เสียใจร้องไห้ แล้วก็รอยยิ้ม แต่ทั้งหมดเราสามารถเป็นคนเลือกเส้นทางกำหนดชีวิตของเราเองได้
<laughs> คราวนี้พระเอกของอ้อเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
แต่ดูเหมือนบทละครตอนนี้ของผม จะจบลงได้ดีนะ
โอ้ยทักษิณบ้านทรายทองนี่ขายดีมากเลยนะ คุณเนี่ยดวงดีจริงๆแค่เรื่องแรกก็เปรี้ยงสักขนาดนี้
ถ้ามั่นใจ ดวงก็ไม่จำเป็นหรอกครับ